คาถาบูชาพระพัยรพีนานามัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอ,อนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะมัสสะพระพุทธาภยรีพินาสายะมาราปร,ราชายังนะมามิหัง พุทธังวันทามิธรรมังวันทามิสังฆังวันทามิสัพพโสณมาสะพระพุทธภัยรีพินาสายะมาราปราชฉยังนมามิหังพุทธังวันทามิธรรมังวันทามิสังฆังวันทามิสัพพโส นามาสาพระพุทธาภาัยรีพินาสายะมาราปร,ราชยยงนาม,ามิหังพุทธังวันทามิธรรมังวันทามิสังคังวันทามิสัพพโส